ฉันชื่อว่านหางจระเข้ ฉันคนปอกวุ้น ฉันกิน หรือทาผิวมาเบาๆ เย็นใส แล้วร่างกายจะค่อยๆ สมดุล ฉันชื่อมะนาว ฉันช่วยบรรเทาอาการไอและระคายคอ คนเปรี้ยวนิดเดียวแต่โล่งคอจริง ฉันยังเป่าลมให้ได้อยู่ แต่ถ้ามึงไม่พักกูบ้าง มอเตอร์นี่จะหยุดหมุนไปตลอดเลย มึงจะให้กูเย็นได้ยังไงในเมื่อไม่เคยล้างไม่เคยซ่อม ทั้งที่กูต้องแบกความร้อนให้ทั้งห้องทุกวัน ฉันพยายามดึงอากาศให้มึงทุกลมหายใจ แต่ถ้ายังฝืนแบบนี้ต่อ ฉันจะหยุดทำงานก่อนที่มึงจะรู้ตัว
มึงยัดแต่ของมันของเผ็ดของหวานไม่พัก แล้วจะให้กูย่อยยังไงโดยไม่พังวะ
ฉันตัวเล็กและเงียบ แต่ทุกที่ที่ฉันแตะ ความสกปรกก็ตามไปด้วย ฉันได้กลิ่นอันตรายทุกทิศ และถ้าไม่หนีตอนนี้ ชีวิตเล็กๆ นี้จะหายไปทันที ฉันตัวเล็กแต่พาไข้เลือดออก ชิคุนกุนยา ซิก้า และมาลาเรียมาให้ได้ทุกครั้งที่ฉันกัด ฉันไม่ต้องการอะไรมาก แค่น้ำขังนิดเดียว ก็พอให้ฉันสร้างยุงรุ่นใหม่เต็มบ้านได้แล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือหมัดน็อก สามชั้นมันเลี่ยน ไก่ทอดแห้ง หอยคาว วัวก็เหนียวไป กูชนะ กูกรอบนอกนุ่มใน ไขมันคือรสชาติไม่ใช่บาป กุ้งแม่งแพงแต่เนื้อนิดเดียว ไก่แห้งหอยจืด วัวก็เคี้ยวเมื่อย กูเด็ดสุด กูกรอบดังกรวบแค่กัดก็รู้เรื่อง กุ้งเอาแต่โชว์เปลือก สามชั้นมันเยิ้ม หอยกลิ่นแรง วัวแม่งติดฟัน กูอร่อยชัด กูคือทะเลแท้ๆ หอมเค็มหวานแค่บีบมะนาวก็ตื่น กุ้งเผาแม่งแห้ง สามชั้นเลี่ยน ไก่ทอดธรรมดา วัวเหนียวกูแซ่บกว่า กูแน่นฉ่ำหอมไหม้แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเล่น กุ้งเปลือกเยอะ สามชั้นมันกลบทุกอย่าง ไก่ทอดเสียงดังแต่จบ หอยเสียงท้องกูเหนือกว่า หิวอะดิ รอหาอะไรอยู่ รีบไปซื้อมากินให้ไวเลย
ฉันไม่เคยได้พักจริงๆ เพราะทุกเสียงเรียกและทุกความเงียบยังต้องผ่านฉันเสมอ
ฉันอาจไม่เร็วที่สุด แต่ฉันพาเธอผ่านทุกก้าวที่ต้องไปต่อโดยไม่ทิ้งกลางทาง ฉันเดินต่อไปโดยไม่หยุด เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปกำหนดสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เหนื่อยล้าถูกเร่งตลอด ฉันไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่ฉันทำให้ความมืดตรงหน้ามองเห็นทางได้ชัดขึ้น
เหนื่อยล้า
ฉันอุ่นอยู่ตรงนี้ทุกเช้า เพื่อช่วยให้วันธรรมดาเริ่มต้นได้อย่างมีแรงใจ ฉันยอมเปียกและรับแรงฝนทั้งหมด เพื่อให้เธอเดินต่อไปได้โดยไม่ต้องหลบหนี ฉันไม่หวานไม่พิเศษ แต่ฉันทำให้ร่างกายของเธอยังเดินต่อไปได้ทุกวัน ฉันหมุนรับทุกคราบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้สิ่งที่เธอสวมใส่ยังสะอาดแม้ตัวฉันจะสึกหรอ ฉันอับ ฉันยับ และฉันถูกโยนทิ้งไว้ตรงนี้ทั้งที่หน้าที่ของฉันคือพร้อมใช้งานไม่ใช่ถูกลืม ฉันถูกยัด ถูกเปิด และถูกสั่งให้เย็นจัดตลอดเวลา ทั้งที่หน้าที่ของฉันคือรักษาอารมณ์ทั้งหมดของเธอ ฉันยืนร้อนอยู่ตรงนี้ทั้งวัน เพราะหน้าที่ของฉันคือเปลี่ยนความหิวให้กลายเป็นความสุขทันที ฉันยืนรับไฟตรงนี้จนหอมกรุ่น เพราะหน้าที่ของฉันคือทำให้คำแรกที่กัดมีแต่ความสุข ฉันอยู่ตรงนี้ทั้งที่ยังไม่สะอาดพอ และกลัวว่าความบกพร่องของฉันจะกระทบคนอื่น ฉันกำลังจะหมดเวลา ทั้งที่ยังมีรสเปรี้ยวพอจะทำให้บางอย่างดีขึ้นได้
ฉันอาจไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม แต่ฉันถูกใช้เพื่อเติมรสชาติและความหมายให้จานหนึ่งจะสมบูรณ์